เย้ คุณครูจะ ระวังเดี๋ยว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 
อ่าไข่แตกอ่า
โอ้ คุณครูอยากมา
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
สวัสดีค่ะ มาพบกับเกสอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในเกม Ultimate Chicken Horse นั่นเองค่ะ วันนี้เกสมาเล่นกับคุณครูเกรียนเกมเมอร์หรือว่าตามสไตล์นั่นเอ้
เย สวัสดีครับสวัสดีครับเย
ง วันนี้เราอ้ยู่กันสองคนกับกิ้งก่านะคะ วันนี้เราจะมาแกล้งฝรั่งกัน มีฝรั่งเข้ามาหนึ่งคนเป็นแรคคูนนะคะ เป็นนิวคุงซะงั้น มาเขาเลือกฟาร์ม
นี่เลือกได้เลย
งั้นเราเลือก พีระมิดแล้วกัน เกสชอบพีระมิด อ่ะแล้วคุณครูก็เลือก waterfall เหมือนเดิม อ้าว เดี๋ยวนะ เออขอให้ได้พีระมิดแล้วกัน windmill อีกแล้วเหรอ <laughs>
มาเด้อมาเด้อขึ้นมาหนู เจ windmill เหรอเอพีระมิดโก
โอเค พีระมิดโกโก้ค่ะ แหลมแหลมแหลมเลย แตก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 
แหลมโปด
โอ้โห เราก็จะมากลั่นแกล้งกันเลยตั้งแต่แรกอ่ะคุณครูยังไม่ได้เลือก ในการจะได้ไปง่ายๆ อ่า โอเค เฮ้ย วางไม่ทัน
เอ้า กำลังจะวางเลย
เย้
เฮ้ยเฮ้ยตก
กามและคูณตาย <laughs> คุณครูต้องมาให้ได้นะคุณคร
อ้าจมลงบ่อสารเคมี
ู กาม จมบ่อเลย เงอคุณครู เงอชื่อเขายาวมากเลยอะ เพื่อความยากของเกมนะคะ เราจะเอาไว้ตรงนี้แล้วกัน อ่า เลิศเลิศคุณครู
อุดลูกธนูพี่เกต
เอ้ยอะ รอดรอดรอดอยู่ รอดอยู่ รอดอยู่ ขึ้นไปบน
โอ้ย
เออ แล้วก็รอมันลง แล้วก็โดดเลย กระโดดข้าม นั่นแหละแบบนั้นอะคุณครู โอ้ โอ้ โอ้
อุ๋ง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 
โอเค อุ๋ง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 ผ่านแล้ว แลบลิ้นแผลบแผลบ
over here
over here เอาเพิ่มความยากขึ้นมาหน่อย
จะแค้นอะไรขนาดนั้น
นั่นน่ะสิ
ที่บ้านไม่มีเรือยางไง
โอเค คุณครูระวังนะ คุณครู โอเค ได้เลยได้เลยโดดเลยโดดเลยกำกำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราทำใจแป๊บ
เออทำใจทำใจไปเลยไปเลยเย้
อ้า
เย้แหลมเลยอ๋อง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 
อุ๋ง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  เย้ผ่านแล้ว
Yeah อ่ะ อืด อืด ตรึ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 ง่ายไป
เอ๊ะเอ๊ะ
อ่ะตรงเนี้ย
อุ๋ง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 
อึ๋ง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 
เย้ ผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านอีก
โอเค
ไม่ต้องคงต้องเข้ามาแล้ว
เออเข้าใหม่ ดูง่ายมันดูง่ายเกินไปนะคะ โอเค โอ้ยโอ้ยละคุณเกือบ
แวบ
ระวังคุณครูอย่าเพิ่งไป คุณไปเลยแหลมโปด
แวบ แวบ แอะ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 
เลิศเลิศ
แอะแอะ
โอเคเพื่อเพื่อความยาก บวกสิบ อ่า อ่าแหลมเลยคุณครู ใครวางวะเนี่ย โอ้ยโอ้ย โอ้โอ้โอ้คุณครู คุณครูระวังนะคุณครูคุณครู
เออใครแตก
<laughs>
วู้ฮ่าฮ่าฮ่า
เอาเหรียญแล้วกัน
เอาวางผิดชิบหาย
กำ โอ้ my god โอ้โอเค เอื้อ
แวบ
คุณครูระวังนะ ผ่านให้ได้นะเย้
แวบ แวบ
แหลมเลย
แดมโปด
โอ้โห นำเลยทีเดียว สี่
เอาระเบิดอันเล็กก็ได้ เอาชิบหายแล้วจะไปยังไง
โอ้ my god โอเค เย้ คุณครูจะ ระวังเดี๋ยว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 
อ่าไข่แตกอ่า
โอ้โหคุณครูจะมา คุณครูท่าฮามากเลยเมื่อกี้
เออ โคตรเท่
ครูจ๋า
เดี๋ยวต่อเติมเพิ่มเติมเติมแต่ง
อ้าวมันไปเลยคุณครู
มามามา
เราเหลือกันอยู่สองคนละ
เดี๋ยวเราสอง แป๊บ
คุณครูดูเกตดิ
เอ๊ะพี่เกสหลบอยู่ในนั้นเอื้อจมลงบ่อสารเคมี
ลงบอร์ดไหลลงบ่อ disconnected ไปเลยอ่ะเออโอ
รอลงเบอร์
เค อ่าสวยงาม
ไอ จะขึ้นยังไงเนี่ยฮะเออเออ
โอเค
เอ้ย
แหลมเลย
เออ อุ๋ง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 
อึ๋ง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 
Disconnect
เหลืออยู่สองคนไม่เป็นไรสองก็สอง คุณครูทำอะไรคุณครูทำอะไรฮ่าคุณครู
แวบ แวบ
อุ๋งอุ๋งอุ๋งตาย
แอบ
ไม่นะพี่เกส
ไม่ เออ เอองกเหรียญ
อืม
ครูบอกว่าเร็วๆเหอะอย่างงกเหรียญ
พยายามเข้าพี่เกตพยายามเข้าพี่เกตสู้ๆพี่เกตไว้ลายพี่เกตตกตาย
อื ด
เอาไหลลงบ่อเฉย
ไหลลงบ่อ yeah
โอ้โหได้เหรียญเด็กเชตเต้
สามรอบสุดท้ายค่ะ เราจะเอาเหรียญไปวางในที่ที่ไปหยิบง่ายที่สุด ตรงนี้ ทำอะไรคือ แหลมเลย โอ้ยระวั
แม่
ง
อ่า
เลิศ ถ้าเลยกระโดดเลยเข้าไปในปากไดโนเสาร์ข้างหลังทำไง
ก็สบายเลย
<laughs> เอ้ย เลิศ
เราต้องวางในที่ที่แบบว่ามันมีความเป็นของขลังเลย
เออ วางเร็วทู เออแหลมเลย
เดี๋ยว
<laughs> ไปเอายาโคตร โอ้ยคุณครูเอาแล้วอะ
แฮ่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  พี่เกตคิดจะหลอกผมเหรอเหรียญของผมผมจะต้องเป็นคนได้มันเอาเลย
ได้เลย เอาไปเลยคุณครู
อ่า
คุณครู
ไหลลงบ่อ
โอ้ยเกือบไปแล้วนะ
อ่าอ่าไหลลงบ่อ
มันแล้วเหรียญก็ไปอยู่ตรงนั้น
ไหลลงบ่อ
โคตรยากเหรียญไหลไปอยู่ตรงนั้น โอ้ย อ่า เพิ่มความยาก
เพิ่มความยากอะไรจะไปอยู่ตรงแมปขนาดนั้น
เออ แย่งเหรียญคุณครูอ่ะ
แมปนี่
คุณครูไม่ยอมอ่ะ
ไม่ยอม ผมจะไม่ยอมแพ้ เฮ้ยนี่ไงผ่านแล้ว
เอื้อ ตายเลย
เออแน่เออแน่
เออนะ
เออ
เย้ เส้นยาแดงผ่าแปด
ชิคเก้นชนะดูเออ
You are the ultimate chicken อีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะ คุณครูเป็นรอบสุดท้ายนะ
โอเค
เดี๋ยวเรารอฝรั่งมาเป็นเหยื่อเราก่อน เหยื่อเมื่อกี้เนี่ย disconnect ไปแล้วนะ
โคตรโหดเลย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาเสื้อดำเนี่ย โอเค โอเค ตอนนี้นะคะ เราได้ เหยื่อมาอีกหนึ่งแล้วนะคะ เป็นม้านั่นเอง แล้วดูท่าทางแล้วเนี่ย เขาต้องเก่งแน่ๆเลยนะ แล้วรอคุณครู Waterfall อีกแล้วเหรอ ดูซิว่าความยุติธรรมมันมีในโลกไหม
อือหือพี่เกดได้ไอซ์
อ้าวฮือ ไอซ์มา อ้าว อ้าว อ้าว
บันไดเนี่ยเอามาทำไม
<laughs> บึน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  วู้ วู้ผ่านหมด
แม่
เย้เอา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 มาลื่นมาลื่น
มามาเลื่อนมาเลื่อนมาเลื่อน
มานี่ใส่โบเขียวด้วยเห็นโบเขียวแสลงในใจ
ใช่ใช่ เห็นยามใดใจหายยามนั้น เขาซื้อให้ฉัน
ในวันสงกรานต์ เย
ทิปหาย
้ อืบโอ้โห เดี๋ยวม้าเข้าไปในบ้านทำไม
มาเข้าไปในบ้านเพื่ออะไร
<laughs>
อ๋อไปดูคนนี่นี่ไงคนอยู่ในยุคน้ำแข็ง
อ่าเอสกิโมเอสกิโม
อ่าพวกแอสกิโม
อ่า
ชอบลากคนไปกินในน้ำ
ได้ได้ใช่เหรอคุณครู
อืม
เดี๋ยว
จะไปยังไงวะเนี่ย
บรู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  โอ้โห
เฮ้ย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 ชนเผ่าเอสกิโม
เฮ้ยมันง่ายไปอ่ะมันต้องมีการกลั่นแกล้งกันบ้างอะไรบ้าง นะคะ นี่นี่ นี่นี่เออคุณครูต้อง
ฟังไม่ได้เมาส์
แหลมเลย
เอ้ย โอ้
จะตายเพราะของตัวเองหรือเปล่าก็ไม่รู้เมื่อกี้นะคะ
แม็ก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 
โอ้ my gosh แหลมง่ายไปอ่ะ
โคตรเผ็ด
เพจง่ายเกินนะคะ
เผ็ด
ง่ายเกินไป จะปั่นมนุษย์หิมะด้วยกันไหม กำ
อ้า อ้าตกบ่อ
คุณครู อ้า หมาชนะเลยอ่ะคุณครู
โคตรเก่งเลย
อ
หมาบอก
่อนแอ
หมาบอกได้โซโล่เดี่ยวแล้ว
โซโร
โคตรโหด
เออ คุณครูมา
รอดมาถึงจุดนี้ได้ยังไง
โอเค กำ
จุดที่ตายยกครัว
เรามาปั้นมนุษย์หิมะด้วยกันไหม มาเร็วมาเร็วมาเร็วรีบมา
จะอยู่ในเรื่องรู้ความกล้าเปิดมาได้ไหม
ไม่ เราเป็นเพื่อนที่แสนดี
ลบ เออเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยน
นี่ก็เปลี่ยนโอ้โอ้ my god
เออ เรียบร้อยจุกเลย
ใครวางแล้วตรงนั้นอะ
อย่าให้รู้เชียว
มาแน่เลย มาวางแน่ๆ คุณครูคะ
คุณครูครับ
หนูมีเรื่องอยากจะถามคุณครูคะ
หนูมีเรื่อง จะ นี่ไง
ระเบิด
เอาระเบิดผิดด้าน หาย
ไม่เข้าใจ
ยืน
เรามาปั้นมนุษย์หิมะด้วยกันไหม
ยินดีที่ไม่ รู้จัก
โอเค มันภาพมันขยายออกเอาซะงงเลยคุณครูยังไม่มาอย่างเงี้ยเอื้อ เอื้อ ตอนนี้นะคะเหลือแค่อ้าวออกจากล็อบบี้เลย แพ้หนึ่งรอบออกจากล็อบบี้เลยนะคะ
เฮ้ยอ้า
เอื้อ เอื้อ คอนคอตายไปละฮ่าฮ่า Yeah
disconnect เลยเว้ย ขอโทษ
disconnect เลยนะคะ เรามาปั้นมนุษย์หิมะด้วยกันไหม
แล้วเอาซะขึ้นเขาเลย
เอ๊ะเร็วมาเร็วมาเร็วรีบมา โอ้คุณครูไปไกล
โอ้โห โอ้โห ลูก ลูกชิงแชมป์ ลูกชิงแชมป์ ชิงแชมป์ ไปเลยลูก ไปเลยตาเถน
Too easy no point ง่ายเกินไป มันง่ายเกินไปที่ตีตี ตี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 ตาดาดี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  โอ้ my god คุณครู
รอดแล้วเว้ย รอดแล้วไปแล้ว ไหลลงบ่อ ไหลลงบ่อ
เย้เสมอ ใจ
ไหลลงบ่อไหลลงบ่อ
เรามาปั้นมนุษย์หิมะด้วยกันไหม
โอ้เออ เออเออ เออ เออ โอ้ โอ้ my god
Oh my gosh เออ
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 เย้สิบ
Yeah too easy no point สื่อ กำ
โอ้โห ฉิวเฉียดพอดี อย่างน้อยก็ยังรอด
โอเค
เออ
เย้ มันดูง่ายไปอ่ะ สาม turn left
มา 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 มา
เรามาปั้นมนุษย์หิมะด้วยกันไหม
เอื้อนี่ไงง่ายไปตายเลย
กำ คุณครูว่า เออคุณครูอ่อน เอ๊ะ เอ้า อันนี้ใครมาวางเนี่ยตรงเนี้ย คุณครูเหรอ
ใช่
กำ สอง turn แล้ว เอามานี่มา ไว้อันนี้แล้วกัน เอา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 
สู้สู้ทุกคนสู้สู้ ผมจะยืนคอยเป็นกำลังใจให้
เอื้อ ตายแล้ว เออคุณครูแกตายแล้ว
ลาก่อยลาก่อยอุ๋งอุ๋ง มาตามผมแล้วฮึบ เฮ้ยฮึบ เฮ้ย ฮึบ เอาเวเลย
เฮ้ยได้อยู่ เอ้ยแหลมเลยคร
ฮึฮึฮึ
ู เอ้ยได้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 
ฮึ ฮึฮึ ฮึฮึฮึ ฮึย่อ
เลิศเลิศเย้เสมอแยะ เฮ้ย
แถบผมไงโดนแถบผมพอดี
อ๋อ เคเค
รอบสุดท้าย
เคเค
วับชึบแวบแอบโอ้ยโอ้ยโดนดันโดนดันเออตกบ่อสารเคมีตายไปแล้ว
เอ้ย
บอกแล้วไม่มีใครผ่าน
เออ เออคุณครูชนะ สลับกัน เย้
เย
you are the ultimate champion
้เย้ผ่านได้ยังไงไม่รู้แต่ชนะไปแล้ว
yeah yeah มาเรามาปิดคลิปกันก่อนครูคะ
เย้
โอเค มา โอเคค่ะ ยังไงวันนี้นะคะ เราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกด subscribe ช่อง Progress 89 ช่องเกียนเกมเมอร์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
เย้
วันนี้ไปแล้วนะ
บ๊ายบาย
บุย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 
น้องๆ อย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่เกดแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย